สวัสดีครับผม bghxst เอ เค บวยเล็กนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในสล็อต Quincy แล้วพี่จะมารีวิวเอ่อพลังใหม่ระดับ Legend เอ่อชื่ออะไรนะ เอ่อ X X Acid ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดพี่อ่านชื่อผิดนะ พอดีพี่มันโง่อิงแลนด์นะ ก็มาดู skill กันเลยดีกว่านะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีพลังเนี้ยธนูของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นปืน โอ้ย มันชื่อปืนอะไรแล้วสไนไอ้นั้นอะ Barrett เออใช่ Barrett ห้าสิบ cal โอ้ยเบียร์ทหารเลย พี่ซุยนะ พี่ไม่เคยรู้เรื่องปืนเลย <laughs> โอเค มาดูที่ท่า T กันเลยดีกว่านะครับ ท่า T เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ถือปืนเนี่ยมันจะเอาปืนไปตบแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะเสกปืนขึ้นมา แบบนี้นะครับ ซึ่งปืนเนี่ยเราสามารถกดท่า R ได้มันจะกระโดดขึ้นบนฟ้าแล้วเราก็สามารถคลิกยิงเพื่อชาร์จยิงได้อีกทีหนึ่งนะครับ และต่อไปก็คือท่า G นะท่า G เป็นท่าเปิดประตูวาร์ปนะ จะเปิดแบบนี้แล้วมันจะทำ damage ด้วยนะ แล้วก็เปิดอีกทีมันจะเป็น damage ซึ่งประตูเนี่ยถ้าเกิดเราปืนยิงเข้าไปเนี่ยมันจะยิงทะลุแล้ว auto track นะโอ๊ตเราวิ่งยศแดดอะไรก็ได้ เห็นไหมมันจะ auto เล็งให้เราเลย เราเรียกว่า ตัวโหนะครับ แล้วถ้าเกิดท่า T ตอนเราถืออาวุธปืนอยู่เนี่ย มันจะเป็นการชาร์จยิงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ถือมันก็จะเป็นการฟาดพันท้ายนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูร่าง voltstanding เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปเอาโหมดปั๊บ โอเค นี่คือ ร่างแปลงนะครับ โอ้ย สวยเหลือเกิน นี่ก็คือ ท่า T หน่วยเหมือนเดิมนะ ส่วนท่า G ก็ เหมือนเดิมนะครับ แต่สีกระสุนมันจะเปลี่ยนด้วยใช่ไหม รุ่น นี่คือท่าแบบตอนยังเป็นชิปนะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เรามาดูท่า Z กันดีกว่า ท่า Z เนี่ยมันจะเป็นการ ยิงบีมลงมาจากฟ้านะ โอ้ยว่าสุดเท่ แล้วต่อไปก็คือท่า X นะครับ ท่า X มันต้องเล็งเป้ามันจะ auto lock นี่ที่เล็งให้เลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วมันแปลงร่างทำไมล่ะน้อง <laughs> เลือดมันก็สามสิบเปอร์เซ็นต์นะมึงรู้หรือเปล่า แล้วก็มาดูที่ท่าสุดท้ายดีกว่าครับ แต่ว่าเอ่อท่า C นะ มันเป็นการ buff กระสุนที่เรายิงเห็นไหมรู้สึกยิงเร็วขึ้น โดดยิง เป็นไง มันจะยิงเร็วขึ้นแล้วก็ยิงแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือถ้าจะไม่ผิดมันจะยิงยิงไม่ทะลุอันนี้นะ ยิงไม่ทะลุประตูนะประตูไม่ออกเลย นะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของเอ่อ skill X Acid Acid X ที่เรียกชื่อไม่ถูกสักทีนะ ก็ต้องขอไปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีผมบีกดเอเคเวเล็กต้องขอตัวลาไปละบ๊ายบาย จุ๊บๆ